ช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้ทำให้ร่างกายไม่สบายง่าย อ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันตก แถมในบางคนก็ยังมีอาการของภูมิแพ้กำเริบได้บ่อยๆด้วยนะคะ การที่เราป่วยง่ายไม่สบายบ่อย เป็นหวัดบ่อย ก็เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยทำงานผิดปกติหรือว่าอ่อนแอลงนะคะ
ซึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรากลับมาทำงานได้เป็นปกติก็คือเจ้าตัวเบต้ากลูแคนนั่นเองค่ะ
เจ้าตัวเบต้ากลูแคนนะคะ เขาจะเป็นตัวช่วยไปเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
โดยการทำงานของเขาก็คือจะไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะชนิดแมคโครฟาจให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะไปช่วยจับหรือว่าทำลายพวกเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกายของเรานะคะ
วันนี้เภสัชก็เลยจะมีเจ้าตัวเบต้ากลูแคนนะคะ ของแบรนด์วิตามินเวิลด์มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ เจ้าตัวเบต้ากลูแคนของแบรนด์วิตามินเวิลด์ตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเบต้ากลูแคนที่มีโครงสร้างเป็นเบต้า1316 ดีกลูแคนค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังเป็นตัว immune booster ที่มีโอริซานอล โคเอนไซม์ คิวเท็น วิตามินดี แล้วก็วิตามิน A ที่จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วยนะคะ แนะนำให้รับประทานเป็นประจำต่อเนื่องวันละ 1-2 แคปซูลนะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะกดใน TikTok Shop ก็ได้นะคะ กัดปักตะกร้าไว้ให้แล้ว หรือถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมให้ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวกัดมาไล่ตอบนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ